เดียวตนจะได้มึงตั้งแต่แรก
สวัสดีเพื่อนมาแล้ว วิ่งวิ่งวันนี้ไม่มีหิมะมีฝนฝนลงแต่ก็ยังหนาวอยู่ฝ
ไอ้ว่าปกป้องคืออะไร
นตกฟ้าร้องวิ่งมาถึงบ้านแล้วไปซื้อผลไม้มาแล้วค่ะมาแล้ว วันนี้ไปได้ปีกไก่จะทอดปีกไก่เดี๋ยวหมักปีกไก่1แพ็ค ถ้า2แพ็คมันเยอะไปมันจะท้องแตก ฝั่งทางนั้นสมุนไพรหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิงพริกทำน้ำยำจิ้มกับ เดี๋ยว Vivi หมักไก่ก่อนเดี๋ยวไปเอาผงวิธีหมักไก่ก็จะมี ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนน้ำซอสหอยแล้วก็ แป้ง โกกิ1ช้อนโต๊ะมันจะนุ่มๆกรอบๆกรอบๆเหลืองๆนะคะไปเลยนะคะ ปีกไก่เดี๋ยวทอดเสร็จจะ โชว์ให้ดูโชว์ให้ดูมี2แพ็คแพ็คนี้เอาไว้ก่อนแพ็คนี้ จะหมัก ใครอยากมีปีกบินต้องกินปีกไก่ ใครอยากมีปีกบินแพ็คละ150เนาะถ้าตีเป็นเงินไทย4,030แพ็คละ100 200เนาะปีกไก่บ้านเราถูกเนาะ สมุนไพร Vivi เห็นไหมเหมือนนิ้วมือไหมขิงขาดขิงไม่ได้ขิงเป็นสมุนไพรที่ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะอย่าลืมทาน หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกไทย นะคะ Vivi ยังเหลือมีข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวจะใส่งาขาวอีกในไก่ใส่งาขาว
ลุงป้ามึงบอกเมียมึงนี่มึงไอ้มึงไปอยู่ไกล
นะคะ พี่ฟังอยู่โอ้ยขึ้นนะตอนนี้กำลัง
ไหลมาเนี่ย
เนาะ
ขออนุญาตไปซื้อบุหรี่
มีแรงพูดก็พูดไปน้องสุเทพเอ้ยพี่ ให้ดูโอ้ย พี่ฟังอยู่พี่ฟังอยู่ด้วย ส้มอันนี้มาจากประเทศไหนดูก่อนเขาเขียนคำว่า extra extra แปลว่าส้มดีมากนะคะ extra ใหญ่ๆส้ม เขียวหวานใหญ่ๆส้มใหญ่ๆหอมหอม สายพันธุ์น้ำผึ้งไหมนี่ ส้ม อันนี้องุ่นค่ะองุ่น Vivi ขาดวิตามินกล้วยแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง ต้องแตะเลยมะเขือเทศมะเขือเทศ ใช้ปรุงอาหารได้ ทุกอย่างนะคะไปช้อปปิ้งมาแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยว พักก่อนโอ้ยพักสมองก่อน น้องสุเทพขึ้นกี่ครั้งแล้วนี่30ครั้งแล้วบอก ไปอบปีกไก่ไปทอดไก่ไก่กระตากกระตากไก่ไก่ไก่ใครอยากบินวันนี้เอาแต่ปีกมาบางที Vivi ก็อบเป็นตัวเป็นอกเป็นอะไรแต่วิชอบปีกมันได้แทกกระดูกกระดูกมีแคลเซียมนะคะไปอบ
ตาเปรี้ยวคนพูดเนี่ย
โอ้ เมื่อยน้องสุเทพก็พูด
ไงหมอ
พี่เดี๋ยวพี่จะอบพี่จะทอดไก่ไปให้นะจ๊ะ เพื่อนๆมาเลยมาเลย วิ่งไปวิ่งมาทั้งวิ่งขายบ้านบ้านคนก็มา ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
บอกบอสนะแต่บอสไม่ฟัง
ข้าวเหนียวยังเหลืออยู่นะกระติบหนึ่งนะข้าวเหนียวเหลืออยู่ไปหมักไก่ทอดกับ Vivi ค่ะ